เดินขึ้นไปข้างบนด้วย ชั้นสอง ก็ฟัง ตามไปแล้ว
นี่เดี๋ยวข้างล่างแล้วก็ข้างบนสักหน่อยเนาะ หรือไงท่านจะเหนื่อยไหม
คือก็ไม่เป็นไรถ้ามันเราก็เปิดข้างล่างก็แล้วกันข้างล่างน้ำหวาน เราก็พ่นไปเข้าไปช่องนี้ก็ได้เนี่ยตรงช่องประตูนะ ก็ตรงช่องประตูครับ
ขออนุญาตหลบนะครับ
แป๊บนึง
ขออนุญาตเด้อหลวงปู่เอ้ย เทวดารักสมรักษาลูกหลานมาดูแล นะครับ
กินมาอะไรนี่
นี่แหละ
มันได้ในแค่ในระดับหนึ่ง มันเหมือนเราเข้าไปจับคนป่วยใช่ไหม ตัวเราเข้าไปสัมผัสเราก็โดนเอง
นี่ครับ
ครับผม คือเขาเข้าใจหลักทางการแพทย์แล้วก็นักวิชาการเขาก็จะมองต่างกันนะมีหลักที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อยู่โดยเฉพาะเรื่องของการควบคุมการฟุ้ง
ครับ
ครับผม
ครับโอ้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงที่อย่างน้อยคำแนะนำแล้วก็เสียสละมาในวันนี้
ที่เอาไปทุกพื้น ขอความกรุณาทุกท่านนะครับอย่า ประมาทจนเกินไปนะครับภัยใกล้ตัว ในสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับแล้ว เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพื้นที่ไหนบ้างที่มีเชื้อโรคนะครับการป้องกันเชื้อโรคต้องเริ่มจากตัวเราเท่านั้นนะครับเรื่องของการฉีดพ่นยาอันนั้นเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหลังจากเกิดเหตุแล้วที่เรารู้ว่าพื้นที่นั้นมีการติดเชื้อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องของการพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับเราก็จะออก ให้การช่วยเหลือให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับถึงยังไงแล้วพี่น้องประชาชนก็คงต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นเบื้องต้นก่อนเพื่อการป้องกันเชื้อโรคไม่ให้ เข้ามาสู่ตัวเองและคนรอบข้างนะครับ